มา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 
แล้วสบายดี สบายดีสบายดีสบายดีสวัสดี
สวัสดี สวัสดี สวัสดี
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ทุกผู้สุขคน อืมสวัสดีหน่อยละ
สวัสดี
มื้อนี้สิพาเราไป เบิ่งใส่เบิ่งตอนเบิ่งลีเนาะ ถือว่าเฮ็ดไว้มื้อเช้า มื้อเช้านี้เนาะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ไปพี่น้องไปเบิ่งกันไปเลยฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย เออไปลงลงลงอ้าอันนี้ก็ลูกสาวลา น้องน้ำหวาน เอาเอาของกันของกันล้น เอาลงลงลง อันนี้ก็ไอ้ไม้ลูกลุงมามาลงมา นี่แหละพี่น้อง บอลใส่ ตอนใส่ใส่ก็ได้ ใส่อยู่ในนี้เนาะเป็น ที่ลานท่อระบายน้ำเนาะ อันนี้ข้างทางข้างถนน ซึ่งเป็นที่นาของเขาเนาะเขาบ่ใส่ เขาให้ใส่ก็เลยใส่ ตาเอ อันนี้ลูกสาว โอ้ยฮอนพี่น้องเอ้ยไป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 ลงไปไปไปลงพุ่นลงพุ่นไปยามตอนไป ไปลงไปยามตอนกัน
แล้วเราไป
มาทางพี่ลงมาพี่จะพาไปขึ้นนั่นได้ไปยามก่อนไปยามก่อนมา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 
บ้านเรา
มามาลงมาลงมา
ไปแล้ว
ระวังระวังพลาด ไหนก็จะระวังพลาดระวังพลาด ระวังพลาดระวังพลาด ระวังเด้อ หมดเด้อ พี่น้องป่ามาเบิ่งกันอีไรเบิ่งได้ป่านะ นายหวาน เห็นบ่ป่านะเห็นบ่น่ะมันลอยอยู่นั่นน่ะเห็นบ่น่ะหลายๆนี่เห็นบ่น่ะ เห็นบ่น่ะอ้าตัวป่า พี่น้องเอ้ย
ปากกระจับเอาเลย
อีลอยก็ป่ากระจับเอาจับได้อยู่บ่เนาะโอ้ยมันปบขึ้นละป่านั่นไม่ลงพี่น้อง เพราะว่ามัน นั่นละ
บุญกับกระจับเอา
เฮ้ยลอยเบิ่งได้ลอยน้อยๆเบิ่งได้ป่านั่นนั่น ลายเท่นลอยอยู่นะตัวใหญ่ๆนี่เห็นบ่นะ
ปลาน้อยๆ
นั่นน่ะตัวใหญ่ๆเห็นบ่น่ะลอยเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่นะเห็นบ่นะ
เห็นแล้ว
เออนั่นน่ะอ้าตัว
พ่อมีเก็บป่ะพ่อมีเก็บป่าไปกินบ้าง
ฮะ จักหน่อยจักหน่อย
ใจเนาะ
หน่อย เล่นเล่นลงพี่น้อง
พ่อ พ่อ
เฮ้ย
ที่ว่ามาเบิ้งจับมีจับเอาว่าป่านะ
จับจับจักหน่อยจักหน่อยพอนั้นจับ
ค่อยผ่าค่อยเจ้าค่อยกันโอ้เขาจับนะหมอพระ
เอออีลอยยินท่าอยู่ถึงนี่
มาแล้วก็จับน้ำก็จับได้ได้
เออได้เออพอเชื่อจับบัดพอเอาก่อน
ทำไมจับได้ทำไม
อย่าพาลงได้อย่าลงได้อย่าลงน้ำเด้ออย่าหมดครบได้ยืนท่าเขาเด้ฮอนกัน
ไม่บุไม่บุอยู่ ไม่บุเฮาเฮาเฮาไปแย่งแล้ว
อันนี้คือ
นี่
ภาพธรรมชาติ
ไม่บุ
พี่น้อง เข้าให้เข้านากะ มีมงสุกแด้เนาะแล้วก็มี
เห็นแล้ว
ข้าวที่กำลังกลมหรือว่ากำลังตั้งท้อง
ร้อนมันไม่เย็น
ตอนนี้ก็ร้อนแต่ว่ามันครึ้มฝนอยู่
พระ
โจ้ย
ปลดโลกก่อนค่อยมีหอน
ว้าอย่าปลดหมกรัดนางงามค่อยจะเพิ่นเลยอย่าปลดหมก ว่าได้ละหมกนะ
โลกค่อยหอนเดี๋ยว
หอนบ่
ในวันเบิ่งในวันค่อยป่าใน
อย่าลงเด้ออย่าลงเด้ออย่านั่นเด้อ
พ่อ
โดย
เก็บป่าค่อยนะ
โดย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 
เอาป่าค่อยนะ
เออถ่ายให้พี่น้องคนเบิ่งก่อน นี่พี่น้อง ตอนก็เป็นจังซี่แหละตอนจิบลีก็ได้ เฮ็ดเองเนาะยิบด้วยมือ
ป้าไปป่า
สภาพเป็นอย่างนี้
ป้าไงป่าป้า
สภาพเธอเป็นแบบนี้ แต่ว่าจักคิได้หรือไม่ได้พี่น้องเลยเพราะยันว่ามันบ่ได้หลายกว่าเพราะว่ามัน
ป่าใหญ่นะ
มันสายละปลามันสิบ่ลงถ้ามันลงมันจะลงแต่ตอนเช้าพุ่น
ลงไปเก็บแล้ว
เลย
พุ่งไป
เอาเป็นจังไดก็ ถ้าเบิ่งสะสมนำกันนะพี่น้อง
ฟ้า ฟ้า
อะไรอ่ะ
ไปหอดพุ้นหมดล่ะ
ได้หรือบ่ได้
เจ้าจ้าปะเอฟพอพร้อมไรไหมนะ
ฮะ
เจ้าเจ้าจ้าปะเอฟพอไหมนะ
จับมามาแทงอันนี้แล้วนี่แทงตีนอันนี้นี่ปลามันเข้าทางพื้นไหนล่ะ โอ้ยปลามันเข้าทางพื้น ก็ปานนั้น
เจ้าได้แล้วพอ
แล้วจับดีๆเลยนั่นนะจับดีๆเออเห็นว่าหุบนะ เห็นว่าหุบนะ
เห็น เห็น
พ่อเอากระปูให้ลอยกันเด้อ
ป้าเอาป่าเห่านะ
เออ เออเออเอาให้ไปได้ มาให้พ่อจับก่อน
นักกดแบ็กไปถึงนี่นะ
สาวนัก
เอาป่าเห่านะป้า
เด้ยเด้ยเด้ยพอเอากันนี่ อนุญาตพี่น้องเลยนี่นะนี่ มานี่ ไอ้มันข่าวได้เลยสิจับบ่ เอา เอาหัน ไอ้ไอ้ไอ้
อ้าว อ้าว
ไอ้ จับ เนี่ยเอาไว้เลยสิจับ
จับดีได้
นี่จับไม่ได้แล้วเฮ้ยไม่ได้สะ โอ้ย โอ้ย ว้าย
มาจับนี่
โอ้ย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 ลองมันไปเด้อ ไปเธอไม่ได้กินแล้วบานๆนะ
ป่าเว้า
อืม
เขาป่าเว้า
เออเอออีลอยยังมันไปเด้อจับไปถึงกันเด้อ พ่อกระปูให้ลอยกันเด้อ
ปั๊มเอามันมันไปบีได้ป่านะ
เออ
เอามันโดน
ไปเฉยแล้วตัวนึงไปแล้วบ่จัก ไปแล้วไปแล้วตัวนึงนะพี่น้องเลย
ปั๊บปั๊บเลย
บ่อยู่
อ้ามันเห็นไป แน่ป่าไป
นี่กระปูพี่น้อง อึ๊บมาจกเอากระปู ลูกสาวมักก็ใช้เล่นปูนี่ นี่พี่น้อง ตัวใหญ่ ปูนา
ฟ้า
ปูนาปูนา
ป่ามัน โอ้มันปู
หึ กระปูอีไรนี่กระปูนี่เห็นบ่นะ เออ
ว่าไม่เจอข้างมันจะไปนะ
เออฮะเอากันอึ๊บ
ผู้เมื่อวานคือผู้เมื่อวาน
อืม
เต้นลงกับเมื่อวานทิ่มลงเลย
อืม
ที่ทิ่มลงที่เมื่อวานที่ ฟ้า
โดย
มันหาไม่เห็นป่านะกับ
กระปูนี่หลายโตนี่นะ
อ้าวได้แล้ว
นี่พี่น้อง
ได้แล้วฟ้า
เออ
อยากไปนะ
ใช่
มีว้าวฟ้า
เออมันว่าวันเลิศนะ
เดี๋ยวนะ
มันว่าเดี๋ยวแล้วก็
น้องวัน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 มันเราไป เดี๋ยวนะ
มันว่าเลยก็
เดี๋ยวมันรุดฟ้า
เออ
มันละบ้า
มันกลับมันเลยพี่น้องเอ้ยป่าก็ได้
เขาก็เต้นฟ้า
เออเอาเต้นเต้นเอาเต้นดูพากันเต้นดูเอาเต้นให้เบิ่งดู
อืม
แล้วเต้นเถอะอันป้าให้ลุงเบิ่งดู เต้นดูเอาเต้นดูเต้นให้ป้าให้ลุงเบิ่งดูเอาเอา
ไปเลย ปลาเต้นดิปลาเต้นหวาน
อ๋อตัวพี่น้องไอ้ป่านั่นอย่างอยู่ในลอยมันจะมาลงแต่ว่ามันบ่ลงดอก
ถ้าปลาเต้นปะ
มันจะซ้ายไปแบบนี้มันบ่ลงดอกมีแต่มันจะมาถออยู่ในนี้ลบมันลบลงอยู่นี่ จะได้จักโตพี่น้อง
เอา ดิ้นได้ปะ
ขออนุญาต
ปะ
โดย
เขาดิ้นได้ฝั่งบัตรฝั่งมันอยู่ป้านะ
มัน เออ
อุ้ย
มันร้อนในเรือก็
เอ้าสลิโถ ลิโถ มันจะป้ายมันบ้าป้ายวะ
เออมีปล่อยได้
เบ้า
มันร้อนเลยก็ อ่านี่เอาไว้อ่ะจับมันขาวนะ เอาเจ้ากล้อง
ปะใครปะ
เออเอาใครเอา เอา
เอ้า
เอาลง
ทิมลง ทิมลง ทิมลงก่อน
อืม
อืมเต้น
เรียบร้อย
อ้าวได้ อีฟ้ามันเต้นอ้าวไม่ได้บ่ป่านะจะบอกใครอีฟ้า
เออ เออเออว่าพอยามกัน โอ้ยลูกสาวก็ได้
บอกใคร
อึ๊บ
แล้วก็มา
โอ้โหปูเป็นตัวใหญ่แท้นี่ ก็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  โอ้ยมีลงจ้ะพี่น้องไง ป่าไปลง ขออนุญาตบัตรคำ
ไปกันละ
บ่ได้ปลาแต่ว่าได้กระปูเอา อ๋อตัวปลาพี่น้องปลาบักหลายๆแต่มันบ่ลง
โอ้ยมองหอนไอตก ว้า เดี๋ยวนะก็จะตกไอ้ตกได้
อ่า
ไปตกไปตกนั้นเหรอ
ตกเลย
ตกน้ำเจ้า
หึ
ป้าจะว่าเด้อจงจะเป้เด้อ
พี่น้องขึ้นใหม่ละบางคนสิตก ถ้าฝนตกนี่ปลานี่ลงแน่นอน
เอาป่าเห่านะ
ปลาซิวปลาเข็ง
ป้า
เฮ้ย
เอาป่าเห่านะ
ขาเดียวขาเดียวขาเดียว พอแกอยู่ โอ
คุย้ได้ป่าได้ป่า
ตัว พอมันจะไม่ได้พี่น้องเลย
น่ะป่าน้อยหรอก ป้าจะป่าน้อยอย่างเห่านะ
ปอตัวพี่น้อง ขาด
นี่น่ะป่าน้อย
พิลึกลีนะ
นี่มันหน่อย ป้าจะไปไหนเห่านะป้าจะไปได้
อืม
ไปนะคนนี้แล้วว่าทางพวก นี่แต่แต่กระตักกระตักกระตักเลยแต่ก็แยกมันตายหรือว่า
อะไร
ป่าน่ะป่าน้อย
รถเยี่ยมมันเฮ้ย
ป้าจับป่าเห่านะ
จับบรรยากาศกันนี่พอแกอยู่นี่
ไม่ไอ้จับไอ้ไม่ไอ้จับไอ้ไม่ ป้าลูกโอยไม่นะกับไป
หื โอ้ได้แต่เท่าพี่น้องเลย อืม โอ้ยป่าบักหลายๆแต่ว่ามันมันมีลงพี่น้อง ได้ประมาณนี้พี่น้อง
ป้าไอ้ไม่เห็นกระปู
เออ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  ภาพธรรมชาติ อู้พี่น้องเดินเข้าก็ได้ถ่ายอยู่นั่นแหละจะมาเด้อ เดินดูเพิ่น เห็นว่าพี่น้องป่า แต่ว่ามันบ่ลง หลายหวานขนาด โอ้ตัว ปลาเค็งแม่บางอย่างให้ไว้ละป่านะ
เห็นแล้ว
อ๋อตัว
อ้าวเต่า เขาลงไปเก็บเห่านะ
ไปเก็บแนวเลยป่าอยู่ในน้ำ
ป่ายืดแล้วเราลงไปเก็บเห่าแล้วเห่าได้
เฮ้ย ลูกสาวก็ป่าอยู่ในน้ำเคยลงไปเก็บเพื่อว่าเขาจะได้
นั่นน่ะปลารถ ปลารถเงา
โอ้ตัว
ที่นวันปลา
ไปพี่น้องกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านบัดนี้ไปกลับบ้าน
ก็เพื่อนละหมาสิ
กลับบ้านแล้วพี่น้อง เอ๊บเอ๊บอ๋อไอ้กองอะไร
โอ้ โอ้ เอาแน่ป่า
เอาอีไรถอดมึงดูถอดมึงดูถอดลงถอดรถ
มาแล้วก็ย้ายกับบุญในมือก็
เฮ้ยมันไม่นิ่มแล้วถอดรถ ถอดจับมันนี่ถอดรถ
ย่านเด็ก
จับคล้องถอดรถแล้วผิดยันพอ
น้องเอ็ดแม่นค่ะ
เออไม่ถอดซะ
จับเองละ
เอาถอดเออ โอ้พี่น้องเอ้ยนี่แหละ ได้อยู่แต่กับบลายเนาะ ได้ปลาเชียโตกับปูหั่น อันนี้มันปลาตอน หลังจากที่ว่ากลางแง่งหรือว่า กลางลีกลางตอนแล้วเนาะ รอบแรก แต่ว่าบริทายพี่น้องเบิ้ง
จะคงหรอวะ
ฮะ
กระปูอ้า กระปูอ้าบ้า
เออยามันยามัน
เอาก็ไม่ได้กินหรอว่า
ฮะ
กระปูนี่นะนี่
เอาก็ยาอันนั้น อย่ามีท่อเอาไอ้ไม่กระปูมีท่อกับยาเด้อท่อแต่อันนั้นเด้อ
อ้าวจับปลากระปูนี่มันลอยไปลอยมา
ว้ายเฮ้ย ก็จะบอกไง นี่เพิ่นมักกระแทนี่หลังน้อยๆนี่นะนี่นี่
อ้าวอย่างนี้ดูดู
เออเออได้น้อยแล้ว ไอ้ละ ไอ้ละ
ไปจับดีอย่างไม่รู้เป็น
ไอ้ยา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  อืม
จังไหวแค่ตัวนี้นะ
ไหวบ่ บ่มีพอสิถอด
ยังต่อ
เฮ้ย
ว่าจะจีเอสไม่รู้ว่าจะหาตรง
ไอ้ออกไปแล้ว ออกไปแล้วหลายตัวแท้
จำน้ำหน้า
วายเอาก็เอาไปเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ จะได้จบแต่เพียงเท่านี้เนาะคือว่า ยามต้อนยามไชนี้กับผลงานก็ นี่พี่น้อง ประมาณนี้แหละ พอได้กินอยู่ เอาจังได้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ว้า
เฮ้ยกระปูอ่ะ
ฮะ
แว่แว่แว่
บายบายดูบายบายดูบายบาย บายบาย สบายดี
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 สบายดี